สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการเข้าดูงานในชั้นเรียนและการส่งงานของนักเรียนนะคะ
ขั้นตอนแรกนะคะ เข้าเว็บไซต์ Google ค่ะ สังเกตปุ่มสีฟ้าขวามือนะคะ คลิกค่ะ หลังจากที่คลิกปุ่มสีฟ้าแล้ว ทางเว็บไซต์จะขึ้นหน้าล็อกอินเข้าระบบของ Google ให้นะคะ ให้พิมพ์เลขประจำตัวนักเรียน at regina dot ac dot th นะคะ แล้วกด next ค่ะ หลังจากนั้นเว็บจะขึ้นให้ใส่รหัสผ่านนะคะ รหัสผ่านของนักเรียนก็คือ เลขประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักค่ะ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้ว กดปุ่มสีฟ้าค่ะ หลังจากเข้าระบบเรียบร้อยแล้ว จะขึ้นหน้า Google มาอีกรอบนะคะ ให้สังเกตมุมขวาบนค่ะ คลิกจุดเก้าจุดค่ะ แล้วก็คลิกเข้า Classroom ค่ะ เมื่อเข้ามาใน Classroom แล้วจะเห็นห้องเรียนของนักเรียนนะคะ ในครั้งแรกให้กดคลิกเข้าร่วมค่ะ
หลังจากที่เข้าชั้นเรียนมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ให้สังเกตตรงกลางบนค่ะ จะมีคำสั่งงานของชั้นเรียนค่ะ ให้คลิกค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ ก็สามารถดูงานของชั้นเรียนได้แล้วนะคะ สำหรับขั้นตอนถัดไปนะคะ จะเป็นขั้นตอนการส่งงานนะคะ ในขั้นตอนการส่งงานนะคะ ให้คลิกที่คำสั่งดูงานค่ะ ในรายวิชานั้นๆนะคะ สังเกตขวามือค่ะ จะมีหน้าต่างที่ชื่อว่างานของคุณนะคะ ให้คลิกเพิ่มหรือสร้างค่ะ ไฟล์ค่ะ หลังจากนั้นจะขึ้นหน้าต่างให้เราอัปโหลดนะคะ ไฟล์งานหรือรูปภาพงานของเรานะคะ ลงใน Google Classroom ค่ะ เมื่ออัปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คลิกส่งงานค่ะ เพียงเท่านี้ก็สามารถส่งงานได้แล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ